เกมมันสิงสมองไปแล้วโทรศัพท์มันสิงสมองไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่เกม เราจะได้เกม
นะ อ่ะกล้องมานี่อ่ะปรบมือให้กล้องหน่อยเดี๋ยวจะให้กล้องเขามาโชว์ความสามารถพิเศษ เสียงดังฟังชัดเลยนะ อ่ะเป็นเด็กอนุบาล2คนแรกที่สามารถท่องสูตรคูณได้ถึงแม่3เก่งมากนะเก่งมากอ่ะเริ่มแม่2ก่อนลูกดังๆเสียงดังฟังชัดเลย
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 20 2 1 22 2 2 24
โอ้โหเยี่ยมมากปรบมือหน่อยจบไปแล้วแม่2ต่อไปแม่3ลูกสู้ๆ
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30 30 31 33 32 36
เยี่ยมไหมเยี่ยมไหมเอาเยี่ยมปรบมือให้เพื่อนหน่อยนะคะ คือการใฝ่เรียนรู้และรู้จักกลับบ้านไปทบทวนนะคะเขาถึงได้ทำได้นะคะเขาไม่แปลกเลยว่า ทำไมเขาถึงเรียนได้ทำไมเขาถึงมีพัฒนาการที่ดีเพราะเขารู้จักใฝ่เรียนไงนะคะ1มาโรงเรียนบ่อย2รู้จักการเรียนรู้จากพี่ที่บ้านใช่ไหมคะพอเห็นพี่ท่องก้องก็ทำไมท่องตามเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมคือการพัฒนาที่ดีแล้วก็แต่อย่าลืมว่าคุณครูจะย้ำทุกครั้งว่าเรียนดี ก็ไม่เท่ากับการเป็นคนทำไมคะ การเป็นเด็กอะไร เด็กดีเราต้องเป็นเด็กดีก่อนแล้วเราถึงจะเรียนดีใช่ไหมคะดีไหมอย่างนี้ดีไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นเด็กดีเราก็จะมีความอะไร มีความอะไรใจมีความอะไร มีความสุขใช่ไหมคะถ้าเราเป็นเด็กดีเราก็จะมีความสุขเพื่อนๆก็จะมีความสุขไหมก้อง แต่ถ้าเราเป็นเด็กเรียนเก่งแต่เราเป็นเด็กนิสัยไม่ดีเนี่ยเกเรเพื่อน อย่างเงี้ยเพื่อนจะคบเราไหม ไม่คบวันใดวันหนึ่งเพื่อนเขาจะหายไปเราอยากมีเพื่อนไหม เราอยากมีเพื่อนที่ดีกับเราไหมลูกอยากมีเพื่อนที่ดีกับเราไหมอยากมีเพื่อนที่ดีกับเราเราต้องดีกับเขาก่อน นะคะแล้วเพื่อนเขาจะดีกับเราแต่ถ้าอยู่ดีๆไปตบหัวเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนเขาอยากรักเราไหมอย่างเงี้ย ไม่ไปหยิกเงี้ย เพื่อนเขาอยากรักเราไหมไม่นะคะแต่คุณครูชื่นชมลูกศิษย์คุณครูทุกคน ทุกคนเป็นเด็กน่ารักหมดเลยไม่มีใครเกเรไม่มีใครหยิบของเพื่อนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตไม่มีใครที่มาชกต่อยกันมาโรงเรียน
คุณครูขา
ทุกคนน่ารักทุกคนนะคะ
คุณครูขาเมื่อกี้กันตั้งขีดตาม
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะลูก
ไม่ได้ขีด
ยังเลย เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยลูก
ไม่เห็นเขาขีดเลยโอเคครับ
เออนั่นน่ะสิครับ
พี่สอน
พี่สอนเห็นไหมเนี่ยต้องชื่นชมพี่ก้องด้วยเนาะพี่กันใช่ไหมอ้าวปรบมือให้ก้องอีกครั้งหนึ่ง
พี่กันพี่เก้า
แล้วเดี๋ยวก้องก็ช่วยถ่ายทอดวิทยายุทธให้เพื่อนสีบวรด้วยนะเพราะเพื่อนสีบวรนั่งแมลงวันเข้าปากไปแล้ว ไป ทั้งหมดหลังตรง สัปดาห์หนึ่งมี7วัน
สัปดาห์หนึ่งมี7 วัน 1 วันอาทิตย์สีแดงเล็ก 2